วิธีทำ effect แจ้งเตือนข้อความแบบเท่ๆ ในโทรศัพท์มือถือ Samsung เขาทำกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป Good Lock ครับ เลื่อนลงมานิดนึงครับ ไปแตะที่คำว่า Edge Lighting Plus พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราสไลด์เปิด สไลด์เปิดอีกทีนะครับ ตรงคำว่า Set Custom Style พอเปิดเสร็จแล้วก็ให้เราแตะไปที่คำว่า Set Custom Style อีกทีหนึ่ง และนี่ก็คือ effect นะครับ เวลาที่มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมา เราสามารถเปลี่ยน effect ได้นะ ยกตัวอย่างเป็นอันนี้นะครับ เป็นรูปดอกไม้ แต่ถ้าเราต้องการนอกเหนือจากตรงนี้นะครับ ให้เราไปกดที่สัญลักษณ์บวกครับ และนี่ก็คือไอคอนทั้งหมดที่เราสามารถนำมาใช้ทำเป็น effect แจ้งเตือนข้อความได้เลย แต่ถ้าเราต้องการใช้รูปที่เราลบพื้นหลังออกมาแล้วมาทำเป็น effect อ่ะ ให้เราไปเลือกที่แกลเลอรี่ เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ เวลาที่มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมา effect ของเราก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ด้วย ยังไงก็ไปทดลองทำกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปครับ